ไมต้อง1 2 3ทำไมไม่3 4 5สายนาการ EP นี้ครับหมดเรื่องจะเล่นกันแล้วครับเลยท้าพวกเด็กกระโปรงของผม <laughs> หลังจาก train น้องกันมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เลยหมดเรื่องจะเล่นช่างภาพครับแพนครับแฟบ นี่ ผมก็เลยชวนน้องมันมาเล่นครับ3 นัดยิงปลอกลูกซองด้วยปืนลูกซอง ใครยิงไม่โดนเราจะเสียอะไรนะ
เบียร์
เบียร์
คนละลังเบียร์
ใครยิงไม่โดนเบียร์คนละ1ลัง long shot ยาวๆผมยิงคนแรกมา long shot เลย มาครับมาครับโอเค เราไม่ได้บอกว่ายิงช้ายิงเร็วนะแค่ยิงให้มันโดน ยิงปอกลูกซอง ใส่ อันกลางไม่โดนว่ะ อันกลางไม่โดนว่ะเอาดิไปตั้งก่อนไปตั้งก่อนดิไปตั้งก่อนไปตั้งก่อน อันกลางแล้วเหมือนยิงหลบตัวประกันเลย เหมือนจะง่ายนะ FC ลองเอาไปทำดูนะ ยิงปลอกลูกซองระยะประมาณ12 เมตร ลูกที่ใช้ยิงเป็นลูก9 เม็ดนะครับ นี่ครับ นี่ ลูก9แบบนี้ ถ้าใช้ลูกปลายยังไงก็โดนแต่ใช้ลูก9มันก็แบบ เปอร์เซ็นต์ที่จะโดนมันก็น้อยหน่อย เฮ้ยไม่ต้องไป มีดูเลด้วยมีดูเลด้วย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เด้ ใช่ดีมาก โอเค ดีเรียกลูกได้เลยเฮ้ยสงสัยว่าจะได้ถอยปืนใหม่จริงว่ะเอาเลยครับพร้อมแล้วเริ่มครับ ตั้งเป้าไว้ตั้งเป้า เห็นคนเสียเบียร์แล้วเว้ย ยากไหม
ยากพี่มองไม่เห็นเลย
อยากปั่นเลย
อยากกินหรือเปล่า
ประเด็นคือไอ้ดัดท้ากับคนสายตาสั้น โคตรเก่งเลยกู แบงค์เร็วดิ อ่ะตายเองเดี๋ยวพี่โหลดให้เองมีหน้าที่ยิงอย่างเดียว มา ไป ดูครับตัวเต็งครับตัวเต็ง ตัวเต็ง เฮ้ยเอาเรื่องเว้ย เฮ้ย แม่งขิงกูด้วย ไม่ล้มนะเว้ย โดนป่ะพี่ โดนแต่มันไม่ล้มอ่ะ ไม่ล้มถือว่าไม่นับนะ ไม่ล้มไม่นับครับ เฮ้ยมันคล่องใจเว้ยเฮ้ยมันคล่องใจว่าทำไมไม่ล้มเว้ย
อะไรแม่
เขา
แข็ง
ถึงขนาดวิ่งวิ่งไปเลยนะ คล่องใจจัด
แม่นมที่หนูสั่งไปยังไม่ได้เหรอ
เร็วดิ เหลือใคร
เดี๋ยวผมไม่ แต่ผมโดนนัดหนึ่งนะแต่มันต้องมีคนไม่โดนเลยอะ
ใช่
หรือยังไง
ไม่ใช่ใครโดนน้อยสุดไง พี่โดนสองไง ไอ้เป้ากลางมันยิงยากสุดแล้ว
ใช่ใช่ลูกมันบาง
ใช่ มันจะสูงไปนะ สูง ว่าแล้ว
โอ้เป็นรูเลย
เฮ้ยเราเจอแล้วเว้ยเราเจอคนเสียเบียร์แล้วเว้ย
เรียบร้อย อันนี้ถือว่า
ปิดเลยปิด EP เลย กูเก็บตังค์ รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องพี่
ดิว
จบ
หวานเจี๊ยบ
ไม่โดน ใช่เหรอ